สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิว วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft The Series part ที่ 7 กันแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้นะ เรามีแผนที่จะไป นี่ครับ Trail Explorer นะ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกตัวผมนะว่าผมได้อัปเกรดอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้หมวกผมได้เปลี่ยนเป็นจาก Blast Protection นะครับ เป็น Protection IV แล้วนะ แล้วก็ Enchant อย่างอื่นอีกนะครับ ก็คือ Aqua Affinity แล้วก็ Unbreaking 3 แล้วก็ติด Mending ครับ อีกอันนึงที่เปลี่ยนไปก็คือนี่ครับ กางเกงนะไอ้รองเท้านะ รองเท้าตอนแรกก็เป็น Blast Protection เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Protection IV เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Depth Strider นะครับ ก็คือเป็นการวิ่งบนน้ำได้นานขึ้นนะครับ และจะพามาดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าใน part ที่ 6 นะครับ เราไม่ได้เปิดให้ดูนะตรงนี้นะ ซึ่งผมได้ทำแบบโต๊ะ enchant ไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าโต๊ะ enchant มันอยู่บ้านหลักเราตรงนู้นนะครับ นี่เดี๋ยวดู บ้านเราอยู่ไหนวะ ตรงมา นี่ enchant มันอยู่บ้านนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะไกลนะ เราก็เลยทำมาอันนี้ให้มันใกล้ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำทางตรงนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่าทำไปแล้วตรงไปเป็นอะไรนะ นี่ระหว่างทางผมไม่คิดนะว่าจะเอาไปทำอะไรนะเนี่ยตามล็อกเนี่ย นี่ครับ ผมได้ตามตรงนี้ให้มันเตียนเห็นไหม ผมขุดแล้วก็ถางดินให้มันเตียนนะ ดูความกว้างครับ เห็นไหม ผมแบบนี่ครับภูเขาลูกนี้นะ ผมทะลุเข้ามาเลยนะ นี่ครับทะลุแกนกลางมาเลยนะเห็นไหม ประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตรงนี้จะเอาไปทำอะไรนะ แต่ว่าตรงนี้มันโล่งมากนะ ก็น่าจะเป็นอนาคตนะว่าไม่รู้จะทำอะไรนะ ดูครับ ดูครับ ดูความโล่งครับ นี่ครับ เห็นความโล่งไหมเนี่ยบริเวณนี้คือโล่งมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ที่เล่นนอกรอบไว้นะครับ แล้วก็ผมได้ไปนรกมาด้วยนะครับ ไปแลกของครับ พิกลินนะครับ แลกทองนั้นระหว่างทางอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งผมได้ไปปราสาทใหม่ของพิกลินนะครับ ซึ่งถ้าผมได้อันนี้มานะ ผมไป stealth ได้มาเนี่ย แล้วก็ได้อันนี้มาแบบนิดนึงนะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่เดี๋ยวดู ซึ่งผมมีอยู่ที่ตัวอีก 3 อันนะครับ ตามจริงมันใช้ 4 อันนะครับ ซึ่งผมจะกลับไปบ้านเก่าเพื่อไปเอาที่บ้านมานะ เพื่อให้มันได้ enchant นะครับ จะได้ 2 อย่างนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอามาเพิ่มนะ เพราะว่ามันต้องการอีกอันเดียวนะ ที่บ้านเราน่าจะมีนะครับ โอเค ไป เพราะวันนี้เราจะต้องอัปเกรดตัวเองหน่อยนะ เพราะว่าเราจะไปเนี่ย Trail Explorer นะ โอเค ย้ายว้ากลับบ้านก่อนนะครับ อุ้ยตกใจหมด โอเค ไป ทางกลับบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ อือฮึ ชึบชึบ Skeleton ชุดเกราะผมค่อนข้างที่จะแข็งแล้วนะ ขออนุญาตหลบ ขออนุญาตหลบ โอเค เออ มา ชึบชึบ ผมว่าใน part ที่ 8 เนี่ย เราน่าจะได้ไป The End กันแล้วนะครับ เพราะว่าของเราค่อนข้างที่จะพอมานะ โอเค ขออนุญาตกลับบ้านแป๊บนะครับ ตรงนี้ ขอให้ที่บ้านมีนะครับ Ancient Debris นะ สักอันหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพราะว่ามันขายแค่อันเดียวก็จะได้มาเป็นชิ้นที่2ของตัวเองนะ โอเค ชึบชึบ ขอให้มี ขอให้มี ไป let's go มี biome บาง biome ที่ผมยังไม่มีด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ค้นพบนะ ก็คือ ทะเลทราย น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขาดแหละ ส่วนใหญ่น่าจะขาดพวกไทก้าอะไรอย่างงี้นะ กล่องไหนเอ่ย เออ ใช่ แล้วผมได้ไปแบบลง resource pack มานะ ให้มันเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม ภาพมันจะดูนี่กว่านะครับ แล้วตอนเปิดกล่องจะแบบนี้ เห็นไหม จะเป็นรูปกล่องนะ มันจะเฟี้ยวมากเลยนะ นี่ โต๊ะ enchant โต๊ะตี ตีบวก เตาเผา เห็นไหม เออ มันจะดีกว่าเดิมนะ อุ๊ย พวกนี้เอากลับไปดีไหมเนี่ย มีอะไรไหมเอ่ย อ๋อ ไม่มี เอาแค่หนังสือไปอย่างเดียว โอเค โอเค มี เนี่ยครับ มีอะไรอีกไหม โอ้โห มีทั้ง3อัน ไดมอนด์ เอาไว้นี่ก็ได้ โอเค มีอะไรอีกไหม ลูกธนู ไม่เอาดีกว่า แล้วผมได้ไปลงเสียงซาวมาอีกนะครับ ได้ยินเสียงหมาเห่าเมื่อกี้ไหม มันจะก้องนะครับ ถ้าเรา เนี่ย ได้ยินไหม ถ้าเรา ลงไปในเหมืองนะครับ แล้วแบบได้ยินเสียงซอมบี้เสียงมันจะก้องนะครับ เพื่อความสมจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นมอดนะ Skeleton หลบดิจิตอล ตีทีเดียว ตายไหม โอ้ ดับ3อย่างเลย ไป ชึบชึบ เฮ้ย ตีปิงปองว่ะ โย โย ไม่มีธนู โย เอาเปล่าเอาเปล่า ยิงว่าจ๊ะ หลบดิจิตอล ก็มาเด อุ๊ย คุณก็มาเดเอ้ยมีตีโดนแล้วนะเมื่อกี้ก็มาเดสวย ชุดเกราะผมค่อนข้างที่จะ OP นะเพราะว่ามี Protection IV ทั้งหมดเลยนะเพราะติด Mending ด้วยนะ เห็นไหม ของแท้นะครับ แล้วผมเปลี่ยนมากิน Golden Carrot แล้วนะครับแครอททองนะ กินเนื้อวัวแล้วมันอิ่มไม่นานนะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนนะเพราะทองผมเยอะมาก ออกไป ไปแล้ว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 อู้สลามเยอะเกิน เบื่อสลาม เดี๋ยวเราได้กบก่อน โอ้ยก็เฟรนละตกเฟรนละตก โอเคเก็บของก่อนนะครับ อันนี้ก็ ระหว่างอันนี้ก็เผาไป อันนี้เก็บนี่ลูกธนู โอ้ลูกธนูผมเยอะมากเห็นไหม พร้อมที่จะไปแล้วนะ โอเคอันนี้ก็ไว้นี่ โอ้โหแล้วตรงนู้นผมได้ถางมาด้วยนะเห็นไหม เมื่อก่อนมันจะเป็นภูเขานะถ้าย้อนกลับไปดูอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยผมได้โละไปนะ โอเคไหนๆก็มี creeper แล้ว ไม้ผมฆ่าหน่อย ตีไม่โดนระเบิดไปแล้วหนึ่งระเบิดไปแล้วสองเรียบร้อย Very good ฝีมือตก ยา ตีไม่โดน โอ้โหโอ้โห ดู นี่คือดินนี่คือหินครับนี่ดูดินครับ ดูหิน จากการถางภูเขานะ เนี่ยจากตรงนี้นะ บอกเลยครับ The Bridge กว่าจะเสร็จพอเสร็จยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแต่ทองไม่มีเพราะมันต้องใช้ทองใช่หรือไม่ โอเค ทองไม่มีไม่ใช่ปัญหา เพราะทองเราอยู่นู่นไง Fortune มันเนี่ย โอเค Fortune ทำไมมันได้น้อยจังวะ นี่ไม่ใช่ Fortune ที่ผมรู้จัก ทำไมมันได้น้อยจัง เฮ้ยใช่ Fortune ไหมเนี่ยฮัลโหล ว่าไม่ใช่ละ ว่าไม่ใช่ละ อ่ะเผา ผมชอบรูปแบบนี้มากเลยด้วย มันเท่อะนะมันดูเท่นะพวกเนี้ยเห็นไหม ผมทำทั้งสองอันนะโอเคอันนี้เก็บ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะ ทำอะไรดี เพราะว่าผมมีแค่2อันนะ โอเค เสียงครบ มาที่นี้ ชึบชึบชึบ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ ดาบก่อนเลย ดาบเสร็จแล้วก็เสื้อต่อ โอเค ใส่เลย โอเค ไม่รู้มีผลหรือไม่มีผลนะ มา อันนี้ผมทำมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เก็บไว้นะ โอเค เตรียมของก่อน ผมจะเตรียมโล่ไปนะ น่าจะไม่ โอเค เช็คของ ดาบ Netherite เช็ค โอเค ทุกอย่างนี่ด้านล่างไม่น่าเกี่ยวแล้ว โอเค ไป ขอให้รอด let's go เนี่ยผมทำลงมาแล้ว นี่นะ โอเค ขอให้รอด มา คลิปนี้ไปได้สวยก็ คลิป8ก็น่าจะ DN แล้วนะ ลุย DN แล้วนะครับ มา ทำท้ายมันแบบ นี่เสียงกล้องๆปะเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงนะ เสียงมันจะทุ้มกว่าเดิมนะ ตอนปักทอดอะ โอเค มาแล้ว ยังไงต่อ มาแล้วยังไงต่อ อ๋อ เป็นเฟสเหรอ ไม่มีอะไรใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรอะ ยิงลูกไฟ โอเค ยิงลูกไฟแล้วทำไม ยิงลูกไฟแล้วทำไม โอ้โห เป็นมอนปกติอย่างงี้ ไม่มีอะไรเลย ยิง ยิงทำไมอะ แล้วมีตัว โอเค โอเค ทำไม ทำไม โอ้โห OP เกินไปป่ะ ทางขึ้นให้มันแบบ ง่ายๆหน่อยละกัน เห็นไหม เสียงเกมมันจะก้องขึ้นนะครับ ตอนอยู่ในนี้นะ จะขึ้นอ่ะ ผมขอขึ้นได้ไหมอ่ะ ผมขอขึ้นหน่อย ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ลบออกไหม โอเค มายิงกันเอง ตรงนี้ เออ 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 เมื่อกี้ยืนแล้วได้แหละ เอ้ย ได้กุญแจ ทำอะไรได้อ่ะ ไปเกิดใหม่ให้หมด ฮะ มีดอกแบบกุญแจกับอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอะ แล้วบนนี้คืออะไรอะ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ ดูก็เล่นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ เทียน เทียน เป็นกล่องสุ่มเหรอ เออเอาไว้ก่อนนะ ลุยต่อ โรบอดิจิตอลยิงกันเอง ยิงกันเอง ยิงกันเอง มีอะไรไหม ไม่มีอะไรก็ลงไปลุยต่อ โอ้สว่างมากเลยตรงนี้ มันว่ะ ลงเฟสลุยต่อ มีกล่องเอาเงียบกริบ แล้วทำมีอะไร เออ โรบอดิจิตอล ประหยัดเกณฑ์ ยาอะไรอะ สปีด very good นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวหนึ่ง อุ้ยแผ่นเสียง โอเค เอาดับละ ขอบคุณครับ ทางนี้มีไปต่อ มีกล่องหรือมีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไร โอเค ไปต่อ ลุย ในกล่องไม่มีอะไร โอเค สวย ตี โอ้ยเยอะเยอะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร โอ้ย แมงมุม ล่วงอะ มันจะตาย เออ หลบ ทางขึ้นอยู่นี่ โอเค มา ต่อ โอเค ตอบแล้ว ตอบแท่งอะไรอะ นั้นทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ชึบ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  ลูกธนูไม่มีอะไร ทิ้ง เอมเมอรัลมีโอเคสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเอานะ เพราะมันได้ใช้นะ เฮ้ยกระเด็น หนีไปไหนอะ ไปไหนอะโอเค กินแป๊บ หมดยังอะหมดแล้วโอเคมีแต่อันนี้อันนี้มี7อัน อ่ะ โอ้ อันนี้ทำอะไรได้อะ อ๋อถ้าใช้แล้วใช้ได้ไม่ได้อีกโอเค อันนี้อ่ะ อ่ะอันนี้ก่อน หนึ่งจุ๊บ ชึบทำไมแค่2อันเองอะ ไม่ให้น้อยจังบางอัน อุ้ย เป็นชั้นเลยเหรอ ใช่ไหม ไม่เป็นไร ปึ๊บ เป็นชั้น อันเบเกอรี่ แบบเสริมอะ เนี่ยต้องกินยาเนี่ย เนี่ยต้องกินยาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย นี่เราต้องกินยาอันนี้ครับ Bad Omen นะ เพื่อเสริมนะครับให้มัน drop ของโหดกว่านี้นะ ต้องกินยา Bad Omen นะ เอาน้ำมันยาง จึ๊บชึบ2อันเอง อันนี้ทำอะไรได้ กดตัว U สิทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ตรงนี้คือ อะไร เอ้ามีต่อ ว้า ดูไม่ครบชั้นแหละ โอเคขอเตรียมของก่อนละกัน Potion อ่ะ มา บอสอะ โอ้โหแล้วมาเกิดตรงไอ้นี่ด้วย อ่ะตายละด้านหลังอะไร ด้านหลังตัวนี้ มึงยิงตัวนี้มาใช่ไหมกูยิงคืนกูยิงคืน ตาย แล้วมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย ยิงกันเองเฉย จัดให้ยิงกันเองใช่ไหม วางมาทำไมอะ วางมาทำไมอะ ตายซะ ตายซะ เฮ้ยทำไมอึดอะ โอเค ไม่เป็นไร drop ละ กุญแจมา slowness เอาออกไปเลย แล้วบนอะ drop อะไร เออ ร่วง นึกว่าจบแล้ว ไม่จบ อ่ะ เหล็ก เปลี่ยนเป็นอันนี้ ปุ่ม ปุ่มไม่ต้อง โอเค ขุดเก็บไป อ่ะ พอประมาณ อันนี้เป็นแหล่งฟาร์มให้เราได้อยู่นะ อ่ะ โยดไม่รู้จะทำอะไรได้ อ่ะ ขุดๆไป จะได้มีอะไรติดมือหน่อย บล็อกไม่เอา เพราะว่ามัน คราฟเป็นไอ้นี่ได้อยู่แล้วเนี่ย เนี่ย เป็นบล็อกได้อยู่แล้ว โอเค ไปเลย ได้แล้ว ก็ได้ของ ชึบ ชึบ บอมมียัง 15 อัน ขอบคุณครับ dispenser เก็บมาได้ 20 อันนะครับเนี่ย ได้มา 20 อันนะ โอเค โอเค ทางกลับเราทางโน้น โอเค ไป ดาบ Netherite คมมาก โหดเลยแหละ อันนี้ไม่รู้จะเอาทำอะไรได้บ้างนะ โอเค ตรงนี้ก็ ไว้เป็นฟาร์มไม่ใช่กัน คริสตัลนะกัน เขาเรียกอะไร amethyst นะครับ เก็บไว้ฟาร์มแร่ amethyst นะ มืดพอดี เก็บของก่อนละกัน อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไป โอเค เก็บของแป๊บนะครับ ยา ผมว่าเราต้องทำกล่องเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย ทำเพิ่มก็ไม่เสียหาย อ่ะ ชึบ ไป อ่ะ นอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโดนเข้าหลัง โอเค เปิดตรงนู้นไกลๆ เก็บ อันนี้ก็ หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรละ ตุ๋ย ทิ้งไว้ตรงนู้นก่อนนะครับ เหล็ก เก็บตรงนี้ อะไรที่เป็นแร่ เก็บตรงนี้ อันนี้ เก็บไว้ตรงนี้เลย เนี่ยผมมี Ender Pearl อยู่ประมาณ 32 อันนะ เห็นไหม ได้จากการไป นั่นแหละ ไปแลกมานะครับ ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้ก็เก็บอะไรที่ไม่จำเป็น อันนี้ก็เก็บนี่ โอเค อะไรที่ไม่นี่ก็เก็บไป สตริง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้แยก อันนี้แยก โอเค อันนี้เก็บไว้ปกติ Dispenser ไว้ในโซนนี้ โอเค คนขายกระดาษอยู่นี่ ผมมีคนที่ผมซื้อไว้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่เขาขายนะ นี่ครับเขาขายกระดาษเนี่ย นี่ครับ ไม่มีอะไรละนะครับ ต่อไปคลิปที่8น่าจะไป DN นะครับ หรือไม่ก็ไปลุย Real Explorer ต่อนะ แต่รอบนี้เราจะมีของที่ดีกว่าเดิมนะ ก็คือกิน Bad Omen นะ ในการไปลุยครั้งที่2นะครับ ซึ่ง โอ้ ผมชอบตัวนี้มากเลย โอเค มา น่าจะเป็นจุดที่ดี โอเค ลืมเอานี่ออก โอเค ดูครับ เห็นไหม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการ See you Netherite 2อย่างอะครับ สรุปนอกรอบทั้งตัว หยอก ไปละ บาย